ตอนนี้เราอยู่กันใน Left โฟร์ Dead กับ สิบเจ็ด เรื่องที่คุณอาจยังไม่รู้เกี่ยวกับฟรานซิสและโรเชลครับ ก็เหมือนกับคลิปที่แล้วนะครับ ก็คือมีการสนับสนุนอย่างดีใน Left โฟร์ Dead ตอนที่สองนะครับ ผมก็เลยมาต่อในตอนที่สามให้ครับ ก็อย่างที่บอกนะเป็นการจับคู่ระหว่างฟรานซิสกับโรเชลนะครับสองตัวละครนี้เนี่ยมีความสัมพันธ์กันลักษณะคล้ายๆกันกับเอลิสแล้วก็โซอี้นั่นแหละนะครับ แต่ว่าอาจจะไม่ใช่คู่เด่นสักเท่าไหร่นะ เพราะว่าความชัดเจนมันไม่ได้มากมาย แต่เราก็จะมาดูกันครับว่าสองคนนี้มีอะไรเกิดขึ้นบ้างระหว่างในเรื่องของ Left โฟร์ Dead ครับ มาเริ่มต้นกันกับข้อที่หนึ่งครับ ฟรานซิสเคยเป็นลูกจ้างของบริษัทชิปปิ้งที่มีชื่อว่าเฮิร์ชนะครับ แต่ว่าสุดท้ายก็โดนไล่ออกเพราะว่านิสัยที่เกเรของเขาทำให้มีเรื่องทะเลาะวิวาทในที่ทำงานครับ ข้อที่สองครับ สองวันก่อนที่จะเกิดเหตุซอมบี้ระบาดนะครับ ฟรานซิสเนี่ยได้แอบเข้าไปขโมยทีวีจอแบนครับ และพอมีคนจับได้เขาก็เนียนว่าเขาเป็นตำรวจที่มาเพื่อเก็บหลักฐาน ในข้อที่สามนี้ครับ เราจะมาดูกันว่าในช่วงที่เกิดเหตุการณ์ซอมบี้ระบาดเป็นครั้งแรกนั้น ฟรานซิสทำอะไรอยู่นะครับ ในตอนนั้นครับ ฟรานซิสอยู่ในบาร์แห่งหนึ่งกับผู้หญิงที่มีชื่อว่าซันด้าครับ ซึ่งจะเรียกว่าแฟนคงไม่ได้นะครับ น่าจะน้อยกว่านั้น เอาเป็นว่าเป็นกิ๊กของฟรานซิสในช่วงเวลานั้นก็แล้วกัน เอ่อซันด้าเนี่ยได้ดึงแขนของฟรานซิสครับเข้าไปที่ห้องหลังร้านแล้วทั้งคู่ก็กำลังจะนัวเนียกันอยู่นะครับ แต่แล้วก็กลายเป็นว่าซันด้าเนี่ยเกิดจะรู้สึกป่วยขึ้นมาซะก่อนนะทำให้ฟรานซิสนั้นหมดอารมณ์นะครับ เขาก็เลยจะออกมาจากห้องหลังร้านนั้น แต่ว่าเธอได้ขอให้เขาอยู่กับเธอก่อน ทันใดนั้นเองครับซันด้าก็ทำการพุ่งเข้ามาหาเขาเพื่อที่จะกัดครับ แต่ว่าด้วยความขี้ตกใจของดุ๊กเพื่อนของเขาที่กินอยู่ร้านเดียวกันนะครับ ก็เอาปืนขึ้นมายิงเธอเข้าครับทำให้ฟรานซิสนั้นรอดจากตอนนั้นมาได้ หลังจากนั้นครับพวกเขาก็ได้รู้ว่าอาการป่วยของซันด้านั้นไม่ใช่อาการไข้หวัดธรรมดาครับ ในโลกภายนอกครับก็เริ่มเกิดการวุ่นวายมากขึ้น ฟรานซิสก็เลยรู้ขึ้นมาครับว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่จะไร้ตำรวจไร้กฎหมายครับไร้กฎเกณฑ์ใดๆก็ตามสามารถทำอะไรก็ได้โดยไม่ผิดครับ ในตอนนั้นครับประชาชนคนอื่นๆเนี่ยก็กำลังตามหาอาหาร เข้าไปตามห้างตามร้านซูเปอร์ต่างๆนะครับเพื่อจะหยิบอาหารออกมาให้มากที่สุด เพื่อที่พวกเขาเนี่ยจะได้ไปซ่อนตัวได้ แต่ว่าฟรานซิสนั้นทำตรงกันข้ามครับ เขาตามหาปืนอาวุธครับ แล้วก็ในที่สุดเนี่ยก็ได้ปืนลูกซองมา เพื่อที่เขาจะได้ออกไปลุยให้สุดเหวี่ยงไปเลย เหมือนกับว่านี่เป็นแค่การทะเลาะวิวาทที่ยิ่งใหญ่อลังการสำหรับเขาเท่านั้นเอง หลังจากในเรื่องจุดนี้ไปก็แทบจะไม่มีการพูดถึงเพื่อนๆของเขาเลยนะครับว่าดุ๊กหรือว่าคนอื่นๆเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับ บางทีพวกเขาอาจจะตายไปแล้วเพราะว่าไม่มีภูมิคุ้มกันก็ได้ หรือว่าบางทีพวกเขาอาจจะแค่แยกกันเดินทางก็ได้ครับ และในระหว่างด่าน Sacrifice ครับฟรานซิสนั้นจะได้บอกกับโซอี้ว่าในสถานการณ์ที่มีซอมบี้บุกโลกขนาดนี้เนี่ยการได้อยู่กับกลุ่มเพื่อนของเขานั้นน่าจะสนุกกว่ากันเยอะเลย แต่เขาก็ยอมรับครับว่าถ้าหากว่าเขาไม่ได้เจอกลุ่ม Left โฟร์ Dead กลุ่มนี้เขาก็คงตายไปแล้ว ต่อมาครับตั้งแต่ข้อที่สี่ไปจนอีกสักพักหนึ่งนะครับจะเป็นการพูดถึงความสัมพันธ์ระหว่างฟรานซิสและคนอื่นๆนะครับเริ่มต้นกันที่ฟรานซิสและบิลนะครับ เอ่อสำหรับคู่นี้เนี่ยถือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่แปลกๆนะครับลองฟังดูแล้วกันทั้งคู่เนี่ยระหว่างเกมนะครับมักจะหยอกล้อกันบ่อยๆจนถึงบางครั้งเนี่ยก็ดูเหมือนเขากำลังด่าอีกฝ่ายหนึ่งด้วยคำพูดกัดจิกมากกว่านะครับฟรานซิสเนี่ยเคยพูดเอาไว้อย่างชัดเจนครับว่าถ้ามีเหตุจำเป็นเขาจะเอาตัวรอดและปล่อยให้บิลตายนะครับส่วนบิลนั้นก็ออกตัวอย่างชัดเจนว่าบิลไม่ชอบการมองโลกในแง่ร้ายและความหยาบคายของฟรานซิสนะครับแต่ว่าถ้าเราไปดูใน comic The Sacrifice ครับในขณะที่โซอี้กำลังโมโหบิลอย่างหนักนะครับฟรานซิสเนี่ยจะเข้ามาปกป้องบิลครับแล้วบอกว่าบิลเนี่ยอาจจะไม่ได้ทำสิ่งที่ถูกต้องอยู่ทุกครั้งไปนะครับแต่เขาก็จะทำไปโดยมีเหตุผลที่ดีเสมอและถึงแม้ว่าฟรานซิสจะเคยบอกเอาไว้ว่าถ้าเกิดเหตุการณ์จำเป็นเขาจะปล่อยให้บิลตายและตัวเองจะรอดไปนะครับแต่ว่าในเหตุการณ์ The Passing ครับฟรานซิสนั้นไม่พอใจที่บิลยอมเสียสละตัวเองเพื่อให้ทีมรอดครับและน้ำเสียงของเขาก็ดูว่าจะต่างไปจากแต่ก่อนทำให้แฟนเกมเชื่อว่าสองคนนี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะกัดจิกกันตลอดเวลาครับแต่ว่าฟรานซิสแล้วลึกๆก็มีความนับถือในตัวบิลมากเช่นกัน ข้อที่ห้าครับระหว่างฟรานซิสกับลูอิสนั้นเขาไม่ค่อยคุยกันเท่าไหร่ครับแต่เวลาที่พวกเขาคุยกันฟรานซิสก็มักจะเยาะเย้ยดูถูกลูอิสอยู่เสมออาจจะเป็นเพราะว่าฟรานซิสเนี่ยเป็นคนที่มองโลกในแง่ร้ายนะเขาเลยไม่ชอบคนที่มองโลกในแง่ดีแบบลูอิสสักเท่าไหร่แต่ถึงอย่างนั้นครับทั้งสองคนก็ยังพอจะมีเรื่องน่ารักน่ารักอยู่บ้างนะครับก็คือทั้งสองคนนี้ไม่ได้เถียงกันเฉพาะเรื่องความเห็นทั่วไปเท่านั้นนะครับแต่พวกเขาเนี่ยยังเถียงกันด้วยว่าไอ้พวกคนที่ติดเชื้อเนี่ยมันเป็นซอมบี้หรือเป็นแวมไพร์กันแน่นะครับการแสดงออกทั้งหมดของฟรานซิสนั้นชี้ว่าเขาไม่ชอบลูอิสจริงๆนะครับแต่ว่าใน comic Sacrifice เนี่ยช่วงที่เปิดสะพานไม่สำเร็จครับลูอิสเนี่ยก็เริ่มจะใจเสียนะครับเริ่มจะถอดใจละแต่ฟรานซิสครับก็ได้เข้ามาบอกกับลูอิสครับว่าพวกเขาจะรอดไปให้ได้หนักกว่านี้ก็เคยเจอมาแล้วแฟนๆก็เลยคิดว่าถึงแม้ว่าฟรานซิสจะไม่ได้แสดงออกครับแต่ลึกๆแล้วเขาน่าจะเป็นห่วงลูอิสมากเหมือนกัน ข้อที่หกครับในช่วง beta ของเกมฟรานซิสได้ถูกออกแบบมาให้เป็นคู่รักของโซอี้ครับแต่ว่าในเรื่องส่วนนี้ก็ถูกยกเลิกไปในภายหลังถึงอย่างนั้นครับฟรานซิสก็ยังดูจะชอบโซอี้มากกว่าสมาชิกคนอื่นๆในทีมและเขาจะเศร้ามากถ้าหากว่าตัวละครโซอี้ตายระหว่างเกมนะครับในบางช่วงครับพวกเขาอาจจะมีความไม่พอใจกันอยู่บ้างแต่ว่าไม่นานครับพวกเขาก็จะกลับมาคุยเล่นกันได้เหมือนเดิมครับ ข้อที่เจ็ดครับเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างฟรานซิสกับโค้ชนั้นเรียกว่าแทบจะไม่คุยกันเลยหรือจะเรียกว่าไม่คุยกันเลยก็ได้นะครับ ครั้งแรกเลยนะครับที่ฟรานซิสได้เจอกับโค้ชเขาคิดว่าโค้ชนั้นเป็นพ่อของโรเชลซึ่งเรื่องนี้โรเชลก็คิดว่าตลกดีครับเพราะว่าจริงๆแล้วโค้ชนั้นโตกว่าโรเชลแค่สิบห้าปีเท่านั้นซึ่งถ้าคิดตามหลักปกติแล้วก็ถือว่าอายุห่างกันไม่มากพอที่จะเป็นพ่อลูกกันได้ครับ ข้อที่แปดครับความสัมพันธ์ระหว่างฟรานซิสและนิกนั้นถือว่าแสดงออกอย่างชัดเจนว่าทั้งคู่นั้นเกลียดกันแบบเต็มๆเลยนะครับทั้งคู่จะกัดจิกและด่ากันตลอดเวลาทุกครั้งที่ได้เจอหน้ากัน แต่ว่าในช่วงที่ทั้งสองคนนั้นจะต้องแยกกันเดินทางตามกลุ่มของตัวเองนะครับฟรานซิสได้บอกให้นิกนั้นโชคดี และเขาก็เรียกนิกด้วยคำว่า brother ซึ่งหมายถึงพี่น้องนะครับซึ่งจริงแล้วในภาษาอังกฤษเนี่ย brother จะสามารถแปลว่าพี่ชายหรือน้องชายก็ได้ แฟนเกมเชื่อว่าพวกเขาเนี่ยจริงๆแล้วรู้จักกันมาก่อนครับ เพราะว่าแหวนของนิกนั้นมีเครื่องหมายตรงกับรอยสักของฟรานซิส เป็นไปได้ว่าลึกๆแล้วพวกเขาอาจจะไม่ได้เกลียดกันจริงๆครับ และถึงแม้ว่าจะมีข้อมูลไม่มากพอนะครับ แต่ก็มีความเป็นไปได้ครับว่าจริงๆแล้ว พวกเขาอาจจะเป็นพี่น้องกันจริง ๆ ก็ได้ เพราะว่าบางทีที่เห็นว่าเขาทะเลาะกันนี้อาจจะเป็นการทะเลาะกันของคู่พี่น้องก็ได้ แต่ว่าก็ต้องขอย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าไม่มีข้อมูลยืนยันเรื่องนี้ครับ ข้อที่ เก้า ครับ ในช่วงของ The Passing นะครับฟรานซิสเนี่ยดูจะให้ความสนใจในตัวเรเชลมากเป็นพิเศษนะครับ และเรียกเธอว่านางฟ้าตัวน้อยด้วยฟังดูน่ารักมากนะครับ และตอนที่ทั้งสองคนนั้นจะต้องแยกทีมการเดินทางตามกลุ่มของตัวเองครับ ตอนที่ขับรถแยกออกมาแล้วนะฟรานซิสได้ตะโกนบอกรักเธอด้วยครับ ข้อที่ สิบ ครับฟรานซิสนั้นได้แสดงออกถึงอาการของคนที่เป็นโรค insulaphobia นะครับซึ่งหมายถึงโรคกลัวการต้องอยู่บนเกาะนะครับหรือบางครั้งโรคนี้ก็หมายถึงการถูกปล่อยเกาะด้วยก็คือการต้องอยู่ตัวคนเดียวนะครับและดูเหมือนว่าฟรานซิสนั้นจะว่ายน้ำไม่เป็นครับ ต่อมาครับตั้งแต่ข้อที่ สิบเอ็ด ไปจนถึงข้อสุดท้ายของคลิปนี้จะเป็นในเรื่องของโรเชลกันบ้างนะครับก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ซอมบี้ครับโรเชลเนี่ยได้ทำงานเกี่ยวข้องกับการทำข่าวภาคสนามในสำนักงานข่าวที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่งนะครับแต่ว่าตำแหน่งของเธอนั้นมันเล็กมากนะครับส่วนใหญ่แล้วงานของเธอคือการแบกสายไฟและชงกาแฟให้คนอื่นในกลุ่มซะมากกว่าและระหว่างที่ทีมของเธอกำลังทำงานอยู่ที่เนวาดาครับเชื้อซอมบี้ก็ระบาดซึ่งถ้าใครจำได้นั่นคือพื้นที่แรกเป็นด่านแรกที่เราต้องเล่นด้วยนะครับเกิดเชื้อซอมบี้ระบาดครับและพื้นที่ทำงานของเธอก็เปลี่ยนกลายเป็นพื้นที่สงครามทันทีครับจนถึงตอนนี้ครับในเนื้อเรื่องที่เราเล่นกันอยู่โรเชลเองก็ยังคงอยากเป็นนักข่าวครับและยังคงใช้ประสบการณ์ในการทำงานของเธอเพื่อเอาชีวิตรอดครับ ข้อที่ สิบสอง ครับมาดูเรื่องความสัมพันธ์ของโรเชลกับคนอื่นๆกันบ้างนะครับสำหรับโรเชลกับโรชครับทั้งสองคนนี้เป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน ซึ่งก็ถ้าดูนะครับก็จะคล้ายๆความสัมพันธ์ระหว่างโซอี้กับบิลที่มีความนับถือต่อกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเข้ากันได้ค่อนข้างดีนะครับในหลายโอกาสครับโค้ชเนี่ยจะเรียกเธอว่าสาวน้อยนะครับถ้าเกิดว่าโค้ชเนี่ยได้รับบาดเจ็บครับโรเชลก็จะเป็นคนที่คอยพูดให้กำลังใจคอยเชียร์เขาเวลาที่โค้ชเสนอแผนนะครับและถ้าโค้ชตายครับเธอจะบอกเลยว่าเธอจะคิดถึงเขา ข้อที่ สิบสาม ครับเรามาดูความสัมพันธ์ระหว่างโรเชลและเอลิสกันบ้างนะครับเธอมักจะทำตัวเหมือนกับว่าเอลิสนั้นเป็นน้องชายนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยเอลิสก็ทำตัวเหมือนกับว่าโรเชลนั้นเป็นพี่สาวครับในด่าน The Passing ครับเธอจะได้ปกป้องเอลิสตอนที่นิกเข้ามาแซวเข้ามาแกล้งเอลิสนะครับนอกจากนั้นครับเธอยังเป็นคนให้คำปรึกษาเรื่องที่เอลิสจะไปจีบโซอี้ด้วยนะครับโดยเธอให้คำแนะนำว่าแค่เอลิสเป็นตัวของตัวเองแค่นั้นก็มากพอแล้วนะครับถึงแม้ว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่จะดูค่อนข้างดีนะครับแต่ว่าในบางครั้งเพราะความขี้เล่นแม้แต่ในช่วงเวลาสำคัญของเอลิสเนี่ยก็ทำให้โรเชลนั้นหัวเสียอยู่บ้างเหมือนกัน ข้อที่ สิบสี่ ครับ เป็นที่รู้กันครับว่านิกเนี่ยเจอใครก็ถือว่าแกล้งหมดนะครับ แบบไม่สนใจไม่กลัวใครทั้งนั้นครับ แต่ว่าโรเชลเป็นสมาชิกคนเดียวครับที่นิกนั้นจะไม่แกล้งนะครับ ดูเหมือนว่าเธอจะเข้ากับนิกได้ดีกว่าคนอื่นๆครับ ถ้าหากว่าสมาชิกทีมยิงมาโดนเธอนะครับ แบบ friendly fire นะในเกมนะครับ ก็จะมีการบ่นเกิดขึ้นของตัวละคร แต่ว่าเธอนั้นจะบ่นนิกน้อยที่สุดครับ และเธอจะเสียใจอย่างชัดเจนถ้าหากว่านิกตาย และในด่าน The Passing ซึ่งถือว่าเป็นช่วงท้ายเกมแล้วนะครับ นิกเนี่ยจะเข้าไปแซวอิลิสนะครับว่าแห้วจากโซอี้เพราะว่าทั้งสองเอ่อทั้งสองทีมเนี่ยแยกกันแล้วนะครับ แต่ว่าโรเชลเนี่ยก็จะเข้ามาปกป้องครับ แล้วบอกว่าบนโลกเนี่ยเหลือผู้หญิงอยู่แค่สองคน และหนึ่งในสองคนนั้นไม่ชอบนิกนะครับ แฟนเกมก็เลยเข้าใจว่าเธอเนี่ยหมดความอดทนกับนิกแล้วในช่วงเวลานั้นนั่นเอง ข้อที่ สิบห้า ครับ โรเชลนั้นดูจะชอบฟรานซิสมากเป็นพิเศษครับ และความสัมพันธ์ของทั้งคู่นั้นก็ค่อยๆพัฒนาขึ้นเรื่อยๆด้วย ทั้งสองคนนั้นมักจะแซวกันอยู่บ่อยๆครับ แต่ว่าไม่ใช่การแซวที่รุนแรงอะไร น่าแปลกใจครับที่การแซวกันแบบนี้ทำให้ทั้งสองคนนั้นสนิทกันและชอบกันมากขึ้นครับ ข้อที่ สิบหก ครับ ความรู้สึกระหว่างโรเชลกับโซอี้นั้นเป็นแบบผู้หญิงถึงผู้หญิงนะครับ เพราะว่าทั้งสองคนเนี่ยคิดว่ามีผู้หญิงรอดอยู่แค่สองคนบนโลกแล้วเท่านั้น พวกเธอก็เลยมักจะช่วยเหลือกันอยู่เสมอครับ และก็ข้อที่ สิบเจ็ด ครับ ข้อสุดท้ายของคลิปนี้ โรเชลกับลูอิสมีความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างอบอุ่นต่อกันนะครับ เธอจะคอยเป็นห่วงครับเวลาที่เขาบาดเจ็บ แล้วก็จะคอยดูแลเขาอยู่เสมอครับ จบนะครับ ครบทั้ง สิบเจ็ด ข้อ หวังว่าจะมากพอ อันที่จริงมันยังคงมีเกร็ดเล็กๆน้อยๆของ สอง ตัวละครนี้ แน่นอนว่ารวมถึง สอง ตัวละครก่อนหน้านี้ด้วยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะเอามารวมกันอีกทีหนึ่ง หลังจากที่ผมทำคลิปเอ่อเกี่ยวกับตัวละครอย่างเงี้ยครบสี่คลิปก่อน แล้วเดี๋ยวก็จะมีพวกเกร็ดๆพวกนั้นนะครับที่ผมตัดออก เนื่องจากว่ามันค่อนข้างจะไม่เข้ากับคลิปที่ทำอยู่ตอนนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะรวมมาให้ทีหนึ่งก็แล้วกัน สุดท้ายครับก็ขอฝากสปอนเซอร์ด้วยกับร้านเกม Steam Store ครับ อย่าลืมแวะไปกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เขาแล้วก็ให้ผมด้วย ส่วนใครก็ตามครับที่อยากรู้อะไรเพิ่มเติม หรือถ้าใครอยากเพิ่มเติมอะไรผมรู้ก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งเอาไว้ได้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับ กลับมาแน่นอนครับทุกคอมเมนต์เลย แล้วเดี๋ยวไว้เรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ